กราบสวัสดีไปยังพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของวรรณากิรัมค่ะ ช่องนี้เป็นช่องของผู้หญิงหากินหมานจริงๆค่ะทุกคน <laughs> หมานของเราไม่ได้เน้นที่ปริมาณค่ะ เน้นว่าไม่ว่าเราจะหาอยู่หากินในแบบไหนก็แล้วแต่ แต่เราก็ยังได้กิน นั่น นั่นคือความหมานของช่องนี้ค่ะ วันนี้นะเอาบรรยากาศของการหาอยู่หากิน ดักมาลงแมลงจีซอนให้ทุกคนได้ชมค่ะ เมื่อเช้านะอุตส่าห์ตื่นไปตั้งแต่ตีห้าค่ะทุกคน ได้ยินเสียงเหมือนฝนจะตกเสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กบนหลังคารีบสะดุ้งตื่นไปค่ะ เพราะว่ากลัวว่าแมงจีซอนของเราจะไม่เหลือ อาจจะไปกับน้ำได้ถ้าฝนตก และอีกอย่างหนึ่งคือไฟของเราก็ยังไม่ได้ถอดนะคะหมายถึงไฟที่เราดักแมลงเนาะ มันโดนฝนไม่ได้ ว่าน่าจะทำอะไรค่ะทุกคนนะลุ้นหมด ไม่ว่าจะทำอีแบบไหนอะไรก็แล้วแต่ดักกุ้งดักปลาดักอะไรนะก็ลุ้นหมดค่ะทุกคน เหมือนจีซอนนี้แทบจะนอนไม่หลับ เพราะว่าอยากลุ้นอยากรู้ว่าสิได้บ่นะ อันนี้นะก็ซ้อมมือนะคะทุกคน ซ้อมมือไว้เพราะว่าอยากหารายได้เสริม แบบที่นาเคยพูดก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนที่แบบว่านาจะป่วยก่อนที่ลูกนาจะป่วยอีกว่า เออ ฉันอยากตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าอยากหาให้ได้มือละร้อย แล้วบัดนี้พอโดนๆไปก็คืออยากได้มือละสองร้อย ก็เลยเลือกทางที่แบบว่า ตรงนี้แหละ ทางเนี้ย ทางดักแมลงเนี่ยแหละ ว่าจะให้มันเป็นรายได้เสริมอีกทางนึง พอเห็นผลงานวันนี้ก็ดีใจนะคะทุกคน จากวันก่อนที่ได้ประมาณกำหนึ่ง กำหนึ่งก็ไม่ถึงขีดหนึ่งนะคะทุกคน มันน้อยมาก แต่พอผลของวันนี้ออกได้แปดขีดค่ะทุกคน โอ้ย มันต่างกันลิบลับเลยนะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคลิปหน้าละกันจะมาบอกเคล็ดลับแล้วก็วิธีเนาะในการดักแมลงอย่างไรจากกำหนึ่งนะคะเป็นแปดขีดเนาะ ขนาดสูตรดักกุ้งก็ยังบอกมาแล้วเนาะ ไม่มีอะไรกักทั้งนั้น แล้วก็ความจริงมันก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อน แค่เรายังไม่ได้หาวิธีการเนาะ เรายังไม่ได้ศึกษาวิธีการ เราก็เลยคิดว่า เอ้ย เราไม่รู้ แต่จริงๆแล้ว เราศึกษานู่นนี่นั่นไปแป๊บนึงลองทำนู่นนี่นั่น อ่ะ เราก็จะเริ่มรู้แล้วก็ปรับสูตรใช้ในแบบของเราเอง อ่ะ ยังไม่ได้พูดต่อเลยทุกคน หลังจากที่นาไปเก็บแมลงจีซอนเมื่อเช้าใช่ไหมคะ เพราะว่ากลัวฝนตกเนาะ แต่ความจริงแล้วเจ้าของก็อยากไปเพราะแห้งแล้วอะนะ ตื่นเต้ว <laughs> ก็หลังจากที่เก็บอะไรแล้วนะคะ นาก็เอามาล้างน้ำ ล้างน้ำแล้วก็คัดแยกไปในตัว พอคัดแยกเสร็จอะไรแล้วก็แบ่งปันกันกินค่ะ ความจริงพี่สาวเขาก็มีของเขานะคะ ลุมเปิดแมลงของเขา แต่ว่าเมื่อคืนนี่ไฟเขาเกิดขาดค่ะ ไฟเออเขาเรียกอะไร ดวงมันขาดไหมจ๊ะ <laughs> ว่าอะไร ไฟมันห่างนั่นล่ะ <laughs> นั่นแหละก็เลยทำให้พี่สาวไม่ได้ดักค่ะเมื่อคืน ก็มารอลุ้นกันว่าคืนนี้และคืนต่อๆไปมันสิได้บ่ สำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย สวัสดีค่ะ